และกลัวบังอะไรเงี้ยหรือเปล่า หรือรังเกียจกัน ขอบคุณมากครับแหมมี มีคนตอบตามความรู้สึกจริงๆด้วยตั้งหนึ่งคนท้วนนะครับอ่ะก็บางคนไม่เคยเจอกันนะครับ ก็พี่ชื่อพี่ใดนะครับ ไม่เคยเจอหาบางคนเจอแล้วไงครับอ่ะบางคนอาจจะเจอพี่ตั้งแต่เอ่อสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ บางคนก็เพิ่งมาเจอครั้งแรกที่นี่นะครับ ก็วันนี้เราจะมาติวในส่วนของปลายภาคกันนะครับ ซึ่งปลายภาคเราก็จะสอบเนื้อหาค่อนข้างที่จะน้อย เพราะมันก็มีแค่ความร้อนกับแก๊สนะครับ มันจะไม่เหมือนเมื่อกลางภาค กลางภาคก็เยอะมากใช่ไหมเพราะว่าถึงแม้แม้เป็นของไหลบทเดียวนะ แต่ว่าหัวข้อย่อยในบทของไหลเมื่อกลางภาคนี่แบบว่า บอกเลยว่าตึงใช่ไหมแล้วแบบแต่ละเรื่องเนื้อหาอย่างเยอะนะ ออกอย่างละข้ออย่างละข้อนะครับ มันรู้สึกไม่ค่อยสะใจ อย่างเงี้ยพี่บอกเลยว่าข้อสอบปลายภาคอะความร้อนกับแก๊สเนี่ยมันคือสองเรื่องใหญ่ใช่ไหมพี่ว่าเรื่องหนึ่งอะออกเยอะหลายข้อมันเลยคุ้มไงนะครับในการเรียนนะจ๊ะอ่ะก็ปลายภาคนี่เราสอบฟิสิกส์วันแรกวันที่สองวันที่สามครับ วันสุดท้ายเหรอ ฮะสองอ้าวเปลี่ยนมีเปลี่ยนได้ด้วยเหรอสอบวันที่วันพุธป่ะ สอบวันพุธโอเค แล้ววันนั้นวันนั้นนี่คือสอบตรงกับวิชาอะไรบ้างไหม หรือว่าสอบตรงกับพวกเคมีชีวะป่ะ เขาจับแยกไหม สอบตรงกับดาราศาสตร์อ๋อไม่ไม่น่าใช่ปัญหาของดาราศาสตร์ ไม่ไม่ใช่ปัญหาคือเทอยู่แล้วอ่าเทอยู่แล้วนะครับนะดาราศาสตร์จบเรียนไปแล้วจบไปเป็นอะไรอ่ะหมอดูเหรอ เออพี่ยังงงเลยว่าเราสักกี่คนจะได้ไปเหยียบนาซาเนาะมันไม่น่าเป็นไปได้อ่ะทุกคนได้ชี้แล้วนะครับ ก็พี่เลือกนะครับเป็นอันนี้เป็นแนวนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเป็นแนวแบบว่าจะออกเป๊ะๆนะ แต่ว่ามันต้องทำพวกนี้ให้เป็น สิบแปด ข้อนี้เองถึงจะมีสิทธิ์สอบกลางภาคไอปลายภาคผ่าน กลางภาคกลางภาคช่างมันนะครับปลายภาคนะครับ คือ สิบแปด ข้อนี้ถ้าเกิดทำได้แบบเข้าใจนะ การันตีว่าไม่ตก ต่อให้ข้อสอบเลขไม่ตรงกันคำถามไม่เหมือนกัน แต่มันคือเรื่องเดียวกันโอเคป่ะ ยังไงก็ไม่ตกแน่ๆ ถ้าเกิดเราผ่านไอตัว สิบแปด ข้อนี้นะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องความร้อนเนี่ย ก็ทั้งหมดนะครับ นับก่อน ความร้อนเนี่ยแปดข้อแรกนะครับ แล้วก็แก๊สก็คือที่เหลือทั้งหมดยันจบข้อที่ สิบแปด เลยนะครับ เอ่อ ก็บางเรื่องพี่อาจจะแบบว่าพูดค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึง เพราะว่า อ่า เรามีดูย้อนหลังได้ด้วย เพราะตอนนี้เรามีบันทึกใช่ไหมครับ เออ แต่ไอ้คำว่าดูย้อนหลังเนี่ย เราต้องเผื่อใจนิดนึงเพราะว่ามันต้องใช้เวลาตัดต่อใช่ไหมจะลงเป็นไฟล์ดิบๆเถื่อนๆเลยก็คงไม่ได้ มันต้องมีการปรับแสง ปรับสี ปรับเสียงด้วยนะครับ งั้นถ้าเกิดสมมตินะ บางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุเช่น พี่แม็กเอาไฟล์ไปให้คนอื่นตัดต่อแล้วเกิดเกิดลืมลบ delete อย่างเงี้ย พี่แม็กเนี่ยชอบกด delete folder ทิ้ง ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะครับ คือบางทีอัดไปแล้ว delete folder ทิ้งเฉย คือลืมคิดว่า อ๋อ คิดว่า backup ไปแล้ว แล้วก็ไม่ back นะครับ งั้นต้องมาเรียนวันสดอ่ะดีแล้วนะครับ เพราะเผื่อถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุอ่ะมันจะฉุกเฉิน แล้วมันจะซวย เช่นแบบว่าจะดูคืนวันอังคารนี้นะ พอเข้าปุ๊บ อ้าวหายไฟล์ไม่มีนะครับ ก็ inbox มาด่ากันอีกนะครับ ไฟล์อยู่ไหนเวนด่ากันอีกนะครับ อ่ะโอเค งั้นเนื้อหามันค่อนข้างที่จะน้อย งั้นเราสรุปกันก่อนเนาะนะครับว่าเนื้อหามีอะไรบ้างครับ มาลุยเลยครับ ติว final นะครับ ติว final เชิบกระดาษเปล่าไม่มีนะครับมีใครมีกระดาษเปล่าไหมแบ่งเพื่อนกันหน่อยนะครับพอดีพี่ไม่ได้ทำเป็นหน้าเดียวทำเป็นสองหน้ามานะครับบางคนเครียดเลยคือแกมาเรียนนี่แกกะจะว่าจะไม่พกหนังสือสมุดอะไรมาเลย มาแต่ ตัว <laughs> มาแต่ตัวและหัวใจแหมในหัวมึงไม่ได้ตัวหัวใจก็รู้นะครับอ่ะมาติว final ครับเรื่องแรกครับที่จะออกข้อสอบแน่ๆก็คือเรื่องของความร้อนนะครับเรื่องของความร้อนเรื่องความร้อนเนี่ยมันจะมีหัวข้อย่อยนะครับทั้งหมดสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการดูว่าความร้อนเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับสรุปนะความร้อนเนี่ยเอาไปทำได้สองแบบ แบบแรกคือถ้าวัตถุได้รับความร้อนวัตถุต้องอุณหภูมิเป็นไง เพิ่มขึ้นหรือเสียความร้อนอุณหภูมิเป็นไง ลดลงนะครับงั้นสิ่งที่แน่ๆก็คือความร้อนเนี้ยมันทำให้เปลี่ยนอุณหภูมิได้นะครับ เปลี่ยนอุณหภูมิได้เปิบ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  โอเคเปลี่ยนอุณหภูมิได้อย่างที่สองครับถ้าเราให้ความร้อนไปเรื่อยๆสักพักมันอาจจะเกิดการไหม้ถูกไหมหรือเกิดน้ำแข็งอาจจะเกิดการละลายถูกไหมครับนั่นคือมันมีการเปลี่ยนแปลงสถานะด้วยโอเคป่ะเพราะนั้นครับอันที่สองปัจจัยของมันก็คือมันสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนสถานะได้ นะครับเปลี่ยนสถานะได้นะครับ นั้นมันจะเปลี่ยนได้สองอย่างซึ่งความร้อนในการเปลี่ยนแต่ละอย่างก็มีสมการในการหาและสูตรพวกนี้จริงๆแล้วพวกแกก็เรียนตั้งแต่มหนึ่ง <laughs> จริงจริงเราลองนึกถึงตอนเราอยู่มหนึ่งเราทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น ตอนที่เรายังเป็นเด็กกะโหลกอยู่เลยอ่ะเออเด็กจะพูด พูดไม่ได้มันออกมานะครับเกรงใจนะครับการที่เรายังเป็นเด็กกะโหลกกันเลยอ่ะเราแบบยังไม่รู้ภาษาสีภาษาอะไรเลยถูกไหมเออเราก็ยังจำอะไรไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราไปเปิดชี้ดูนะมหนึ่งอ่ะเราเคยเรียนเรื่องพวกนี้แล้วนะครับมันมีความร้อนอยู่สองตัวตัวแรกครับก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T โอเคป่ะอันนี้น่าจะเคยเห็นอยู่แล้วแหละสูตรนี้นะครับ เอ็ม ซี delta T นะครับ Q คือความร้อนนะจ๊ะ Q มันคือความร้อน M คือมวลนะครับ delta T นี่คืออะไร การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิซึ่งไอตัวเนี้ยโน้ตไว้นิดนึงนะครับปกติเราต้องเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิกันเป็นเคลวินแต่สำหรับตัวนี้ตัวเดียวนะใช้เคลวินก็ได้ใช้องศาเซลเซียสก็ได้เพราะว่าเคลวินกับเซลเซียสเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในหน่วยที่เท่ากันเช่นถ้าเคลวินเพิ่มมาสิบเซลเซียสก็เพิ่มมาสิบ เคลวินเพิ่มมาร้อยเซลเซียสก็เพิ่มมาร้อยโอเคไหมครับงั้นตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยแต่ถ้าไม่มีเดลต้าอันนี้ต้องเปลี่ยนนะเช่นเดี๋ยวเรื่องแก๊สอะชั่วโมงหลังจะเป็นเรื่องแก๊ส พี วี เอ็น อาร์ ที ไอ ที นั้นอะไม่มีเดลต้าต้องใช้เป็นเคลวินโอเคไหมพอนึกออกเนาะนะครับ ส่วนส่วนตัว C คืออะไรตัว C เรียกว่าความจุความร้อนจำเพาะนะครับเขียนไว้หน่อยกันนะบางคนเรียนทั้งเทอมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับความจุความร้อนจำเพาะนะครับมันเป็นสมบัติของวัสดุครับว่ามันจะสามารถทนการเปลี่ยนอุณหภูมิได้มากหรือน้อยยังไงอย่างเช่นตัวอย่างที่พี่จะพูดเสมอนะไอคนที่เคยเรียนในคอร์สสดพี่ก็จะพี่จะพูดให้ฟังแล้วว่าถ้าพี่มีไม้กับมีเหล็กม้วนเท่ากันเลย วางตากแดดที่เดียวกันเลยนานเท่ากันด้วยนะครับผ่านไปน้องเอามือมาจับน้องจะรู้สึกว่าเหล็กมันอุณหภูมิสูงกว่าไม้ นะครับไม่ใช่เพราะว่าเหล็กรับความร้อนมาเยอะกว่านะมันรับเท่ากันเลยแต่เป็นเพราะว่ามันมีความสามารถในการทนการเปลี่ยนอุณหภูมิไม่เท่ากันเหล็กเนี่ยใจง่าย รับความร้อนนิดนึงปุ๊บร้อนเลยโอเคป่ะส่วนไม้เนี่ยอาจจะแปลว่ากว่าจะใช้อุณหภูมิให้สูงขึ้นได้เนี่ยต้องมีความร้อนเยอะๆก่อนโอเคป่ะงั้นไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวที่ทำให้มันร้อนเร็วร้อนช้าร้อนยากร้อนง่ายต่างกันเขาเรียกว่าความจุความร้อนจำเพาะซึ่งน่าจะไม่ต้องจำ ใช่ไหมอาจารย์น่าจะให้มาเลยเนาะ ว่าค่า C ของน้ำเท่าไหร่ใช่ไหมค่า C ของปลอดเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดจำนี่บอกเลยว่ามันจำยากมันไม่เหมือนไอ้โลน้ำอ่ะถ้าโลน้ำพันหนึ่งมันยังจำง่ายใช่ไหมแต่ไอ C เนี่ยยากอะครับแต่เอาหน่อยกันนะ C น้ำเผื่ออาจารย์เกิดหักหลังฉันลืมให้เธอน่าจะรู้แล้วนี่นะครับ C น้ำนะครับ C น้ำนอนหนูน้ำนะ สี่พันสองร้อย หน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับมุกที่เราเจอชัวร์ตอนสอบคืออาจารย์อาจจะให้มาแต่หน่วยเป็นกิโลจูล ถ้ามีกิโลโผล่มาก็ต้องคูณพันออกไปถูกไหมเพราะต้องเหลือแต่จูลตอนคิดเลขนะครับนะเดี๋ยวหน่วยจะมีหลอกเต็มไปหมดเลยเอาตรงๆนะปลายภาคนี้เหมือนวัดสติเรื่องหน่วยมากกว่า ว่าเราจะเปลี่ยนหน่วยหรือโดนหลอกยากง่ายยังไงนะครับแต่ก็ชื่อชื่อว่าราชวินิตแล้วนะครับคิดเลขยับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับบางทีทำเป็นครับแต่คิดเลขไม่ออกก็คือซวยเลยนะ แต่ฝึกไว้ก็ดีเพราะว่าพี่เพิ่งไปสอบแพทมา ที่ผ่านมาไอ้เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เออบอกเลยว่าข้อสอบแพทเดี๋ยวนี้เนี่ยออกเลขยากมากแต่ก่อนข้อสอบแพทจะออกเลขสวยแต่นี้ข้อสอบออกแพทเนี่ยออกเลขยากมากมีข้อหนึ่งอ่ะให้เอา root ห้าคูณ root สิบและหารด้วย root เจ็ด เออมี แพทสายที่พี่สอบมาเอา root ห้าคูณ root สิบและหารด้วย root เจ็ด ตึงเลยพอเปิดไปหน้าแรกข้อสอบเขาให้ค่า root มานะแต่เลขมันไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่นะครับเออนะงั้นก็ฝึกไว้หน่อยนะครับอ่ะไม่ใช่ไปฝึกท่อง root ห้าได้เท่าไหร่นะเออคือเขาเรียกว่าฝึกตัดเลขหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับหานะตรงนี้ส่วนเปลี่ยนสถานะนะครับเราใช้ Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะครับ Q เท่ากับ เอ็ม แอล ซึ่งนะครับ L เนี่ยมีชื่อว่าความร้อนแฝงจำเพาะนะครับโน้ตไว้นิดนึงนะ L เรียกว่าความร้อนแฝงจำเพาะนะครับ ความร้อนแฝงจำเพาะซึ่งมันจะมีจำเพาะหลายแบบแบบแรกคือหลอมเหลว นะครับหลอมเหลวที่ใช้ตอนเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกับของเหลวใช่ไหมระหว่างกันนะครับหรือกลายเป็นไอก็คือใช้ระหว่างของเหลวกับแก๊สโจทย์บางทีใจดีเกินไปนะให้ทุกแบบมาเลย แต่เองต้องอ่านดีๆว่าเขาต้องการให้มันเหลวหรือให้มันกลายเป็นไอโอเคไหมนะต้องต้องอ่านโจทย์ดีๆด้วยระวังตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะก็หน่วยของมันนะครับหน่วยหน่วยอันนี้ไม่ต้องดูตัวอย่างนะครับเพราะว่าแต่ละสารเนี่ยค่าไม่เท่ากันนะครับหน่วยเนี่ยเป็นจูลนะครับหน่วยจูลต่อกิโลกรัมนะครับ มุกที่อาจารย์ชอบออกก็คือกิโลจูลต่อกิโลกรัมมาแหละเองก็ต้องเอากิโลหน้าจูลออกแต่แต่กิโลหน้ากรัมไม่ต้องเอาออกนะเว้ย คือมันเป็นหน่วยของมวลอยู่แล้วนะโอเคนะบางคนเปลี่ยนกิโลออกแม่งหมดทุกอย่างเลยนะไม่ใช่นะครับอ่ะเนื้อหามีแค่นี้ในส่วนของครึ่งแรก part หนึ่ง นะครับครึ่งแรก part หนึ่งเนี่ยมันมีแค่นี้ก็จริงแน่นอนอาจารย์คงไม่ได้ให้แทนเลขตอบเลย เขาจะมีมุกการให้ความร้อนแบบแปลกๆมาเห็นไหมหรือให้แบบเป็นเหตุการณ์เอาไปปนกับเรื่องอื่นเพราะอย่าลืมว่าความร้อนเนี่ยหน่วยเป็นจูลเพราะฉะนั้นมันคือพลังงานใช่ไหม และมันมีโคตรกฎของพลังงานอยู่กฎหนึ่งที่ชื่อว่ากฎอนุรักษ์พลังงาน พลังงานจลน์เปลี่ยนเป็นความร้อนก็ได้นะ พลังงานศักย์เปลี่ยนเป็นความร้อนก็ได้ พลังงานอะไรในโลกนี้เปลี่ยนเป็นความร้อนได้หมดเลย งั้นอาจจะมีโจทย์ปนกับเนื้อหาม สี่ ซึ่งนั่นแหละครับ คือตัวที่ทำให้พวกเราจะซวยกันนะครับ แต่พี่ก็เอาแนวมาให้ดูแล้วว่าจะเป็นยังไงนะ มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ บนกระดานครับ หน้าตาดูตั้งใจมาก บางคนแดกดินสอแล้วนะครับ หิวนะครับ <laughs> โอเคนะ บางคนก็หน้าตาดูเออเออเออมีแค่นี้เองเหรอ จริงๆนะเนื้อหาครึ่งหลังของเองที่สอบปลายภาคเนี่ย มันน้อยกว่ากลางภาคเยอะเลย คนละเวลเลย นั้นมีกำลังใจขึ้นไหม ไม่ <laughs> สู้ๆสู้ๆนะครับ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ลบไปนะครับ บนกระดานนะครับ เดี๋ยวพี่เหลือฝั่งซ้ายไว้ให้นิดหน่อยนิดหน่อย อ่าจอดจอดจอดอ่ะรอรอรอ <coughs> พวกเรานี่ดูกินอะไรกันชิลมากนะครับ วันนี้ถามว่าเลี้ยงอะไรอ่ะคิดในใจไหมครับ พี่เล็งมาแล้ว ชอบชา ถูกไปเหรอ เอาไม่ไม่ไม่แดกชอบชากันเหรอ โอ้ยโหขิงเลยยกมากูมีน้ำเองไม่ต้องเลี้ยงกูหรอก ต้องจะแดกชอบชายเวใช่ไหม <laughs> อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ขอลบไปนะครับ <laughs> คือคือไอโกอิเตะมันเกิดจากการที่อีพี่แม็กมันไปดราม่าไม่ใช่เหรอพวกมึงอ่ะที่พี่แม็กบอกว่าไงนะเนี่ยถ้าไม่มีพวกน้องอ่ะพี่ก็อยู่ไม่ได้อ่ะไม่มีพวกกูอ่ะมึงอยู่ไม่ได้ครับไม่มีพวกน้องอ่ะพี่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงโกอิเตะสัญญาไหมเออแล้วเมื่อวานเฮ้ย มีเงินให้ยืมพันหนึ่งวะถามใครเฮียอะไร แม่งเลี้ยงน้ำน้องเอาเฮียกี่บาทเอง หลายบาทเลี้ยงน้ำเฮียอะไรเนี่ยน้ำเปล่าโออิชิเหรอเปล่าเลี้ยงอะไรโกอิเตะเฮียเอ้ย โกอิเตะแล้วก็ต้องไปสั่ง Grab ให้มาส่งใช่ไหมเออนะเดี๋ยวพูดออก Grab ออกอากาศนี่เขาจะให้สปอนเซอร์กูไหมเนี่ย ไม่ให้แน่ๆเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับมาดูโจทย์กันดีกว่าครับโจทย์เนี่ยพี่เอามาหลายแหล่งมากบางข้อก็เป็นแนวข้อสอบเก่าบางข้อก็เป็นข้อสอบแพท ที่เพิ่งสอบไปเมื่อวานอะไรเงี้ย <laughs> เห็นไหมเอามาใส่เล่นๆในบทของความร้อนไงกูไม่เอาบทอื่นมาใส่หรอกก็ต้องบทความร้อนที่มึงต้องเรียนนี่แหละโอเคป่ะนะแต่พี่คงไม่บอกว่าข้อไหนเป็นอะไรนะเพราะเหมือนไอ้กลางภาคกูไปบอกแล้วว่าข้อนี้มันเป็นปีที่แล้วเป็นแนวเหมือนปีที่แล้วไอ้หาตรงเกือบหมดนะครับเดี๋ยวน้องจะรู้แล้วก็เขาเรียกนะชะล่าใจโอเคป่ะอ่ะมาข้อที่หนึ่งครับข้อนี้เป็นข้อสอบใบให้ว่าไม่ใช่โรงเรียนแต่เป็นแพทเขาบอกว่านะครับถ้าให้ความร้อน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย จูลครับกับปริมาณประหลอดนะครับปริมาณสองกิโลกรัมทำให้ประหลอดเนี่ยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดสิบห้าตอนนี้นะคำว่าเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดสิบห้าแสดงว่าตอนแรกใช้เจ็ดสิบห้าไหม อ่าโอเคนะครับต่อนะจงหาอุณหภูมิของประหลอดนี้คือถามอีกตอนแรกกันแหละว่าเป็นเท่าไหร่นะครับเท่ากับกี่องศาเซลเซียสและเขาก็บอกมาครับว่าค่าความจุความร้อนจำเพาะก็คือ C ของประหลอดเนี่ยนะครับมีค่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ จูลต่อกรัมเคลวินถามนิดนึงมีความผิดปกติไหมตัวนี้ มีตรงกรัมมันต้องเป็นกิโลอะไร กิโลกรัมประเด็นคือเวลาเองเติมเนี่ยพวกเองอ่ะชอบเติมอย่างงี้เฮ้ยมึงขาดกิโลกรัมว่ะ อืมไม่ขาดแล้ว เฮ้ยมึงเติมอย่างงี้ไม่ได้นะเวลาจะเติมไปเนี่ยมันต้องเติมทั้งบนและล่างใช่ไหมเพราะมันจะเป็นเหมือนการที่เราคูณเลขอะไรเข้าไป คูณเลขหนึ่งเข้าไปถูกไหมสีแดงมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกป่ะความหมายมันจะไม่เปลี่ยนไงนะครับแล้วก็อย่าตัดเลยนะกูขอโทษนะใครตัดกูด่าจริงนะใส่ไปปุ๊บอ่ะตัดทิ้งมึงจะใส่ทำไมไม่เข้าใจอ่ะโอเคป่ะอ่ะคราวนี้ไอ้ตรงนี้โอเคแล้วไอ้ตรงนี้โอเคเนี่ยพี่จะตีกรอบไว้ อ่านี่ตรงนี้โอเคแล้วเป็นหน่วยตัว C ใช่ไหมนะครับมีกิโลข้างหน้างั้นจริงๆแล้วค่า C ของประหลอดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คูณ สิบกำลังสามหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมเคลวินคือพี่บอกเลยข้อสอบโรงเรียนเรานะถ้าเราลืมเปลี่ยนตรงนี้นะพี่ว่ายังไงก็มี choice แล้วเราก็ตอบแล้วก็มั่นใจว่ากูทำได้นี่ว่า ทำไมเกรดหนึ่งวะอะไรเงี้ยเศร้าเลยนะครับ เกรดหนึ่งนี่ก็เหนื่อยกันไปเนาะไม่น่าทำได้เกรดหนึ่งหรอกมั้งพวกเราถูกไหม ฟิสิกส์นี่เราสี่ในห้องมาเนี่ย ไม่นะครับศูนย์มีศูนย์ใครเคยติดศูนย์ไหมไหม มีป่ะ คือบางทีนะมันไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวถึงได้เกรดสี่นะต้องรับผิดชอบด้วย ถ้ามึงไม่ส่งเหี้ยอะไรเลยนะ <laughs> ตอนนี้มึงทำเต็มนะมึงก็ตกนะเว้ยอ่ะมาลุยอ่ะข้อนี้ครับเปลี่ยนอุณหภูมิใช่ไหมพี่ก็ใช้ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T โอเคไหม และเขาก็บอกความร้อนมาให้แล้วไงว่าเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย จูลใช่ไหม นะครับมวลของประหลอดครับเขาบอกมาครับว่าเป็นเท่าไหร่เอ่ยสองกิโลกรัม C ประหลอดเนี่ยก็ต้องใส่เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คูณ สิบกำลังสามใช่ไหม โอเคป่ะนะครับข้อนี้เราจะหา delta T ได้ว่า delta T มีค่าเป็นเท่าไหร่ก่อน นะครับอ่ะมาหน่วยคิดเลขฝึกซิคิดเลขคิดเลขได้เท่าไหร่กันเอานี่ก่อนไหมไอ้ก้อนนี้จริงๆแล้วคูณกันมันจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหม หนึ่งร้อยสี่สิบคูณสองกลายเป็นสองร้อยแปดละ สองร้อยแปดสิบนะครับงั้น delta T ของเราอ่ะมันจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย หารด้วยสองร้อยแปดละ แปดสิบอ่ะนี่กูต้องมาสอนตัดเลขเนี่ยปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย เห็นนะ เอ่อเท่าสุคูณแม่ยี่สิบแปดไปไหม ยี่สิบแปด หนึ่ง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สี่สิบห้าได้หนึ่งพันสองร้อยหกสิบนะครับ โหคิดเลขช้า ทดมากูทดมามีสิบแปดข้อกูต้องทดเลขมาไม่งั้นไม่ทันนะครับอ่ะเช็คดีทีก็ได้นะ delta T ได้อะไรเอ่ย สี่สิบห้าเคลวินหรือเซลเซียสก็ได้นะได้สองหน่วยเลยนะโอเคป่ะประเด็นคือมี choice สี่สิบห้าไหม ถ้ากาโดนเลยนะมึงเขาไม่ได้ถามว่าอุณหภูมิเปลี่ยนไปเท่าไหร่ เขาถามว่าไอ้ประหลอดเนี้ย อุณหภูมิเท่าไหร่ คือน้องต้องรู้ story มาก่อนไว้ข้อนี้ข้อนี้คือเรามีประหลอดถูกไหมนี่คือปอปลาประหลอด ประหลอดเนี่ยตอนแรกอุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้แต่รับความร้อนเข้ามา โอเคไหมอุณหภูมิต้องเป็นไงเพิ่มขึ้นเขาบอกตอนปลายอะว่า T ตอนปลายเนี่ยเป็นเจ็ดสิบอะไร เจ็ดสิบห้าแต่เรารู้ว่ามันเปลี่ยนมาจากตอนแรกเท่าไหร่นะ งั้นตอนแรกเท่าไหร่ เออจบอ่านภาษาไทยด้วย อย่าตกไทยนะ ถ้าเขาถามว่าอุณหภูมิเปลี่ยนไปเท่าไหร่ตอบสี่สิบห้าถูกไหมครับแต่คำถามเขาถามว่าจงหาอุณหภูมิของประหลอดนี้เขาบอกว่าตอนแรกประหลอดเนี่ยไม่รู้อุณหภูมิเท่าไหร่แต่สักพักอุณหภูมิเพิ่มเป็นเจ็ดสิบห้า เห็นไหม ที่มาของสามสิบคือเอาเจ็ดสิบห้าตั้งลบด้วยสี่สิบห้านะครับโอเคนะ เดี๋ยวต้องเขียน delta T เท่ากับ T ปลายลบ T ต้น เฮ้ยมึงม ห้าแล้วจะขึ้นม หกแล้วนะครับอีกหนึ่งปีมึงก็ต้องสอบ admission แล้วนะครับ หูไม่ถึงปีสิอีกสามร้อยหกสิบสี่วัน ใช่ไหมเพราะมันเลยช่วง GAT PAT มาแล้วไง เออนะครับไม่เป็นไรครับ อ่ะฝ่ายเฮียหน้าด้านกันไปนะครับหยิบพอร์ตโมชัวมาทำไมนะครับ <laughs> เดี๋ยวอธิบายด้วยเพราะว่า น้องอ่านไม่เข้าใจเจตนาพี่ว่าทำไมพี่แยกเป็นสองคอร์ส อ่าพี่แม็กซ์ได้เล่ามาบ้างปะ ไอคอร์ส combo เนี่ยเนี่ย คือทุกคนหยิบโบชัวของเรานะครับเป็นสถาบันที่เล่นใหญ่มากในการปริ้นสีส้มแบบไม่มีเหตุผลนะครับเยอะชิบหายเลย เนี่ยมันมีคอร์สที่เป็น combo เนี่ยนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับเอาจริงๆนะมันเป็นคอร์สที่ทำให้พ่อแม่น้องประหยัดเงิน แค่นั้นแหละเหตุผลเพราะว่าพี่ก็เป็นคนจนกันมาทั้งคู่ ก็เลยอยากจะทำคอร์สที่มันเนื้อหาครบโดยที่ไม่ต้องหลอกแดกตังเป็นหมื่น เฮ้ยคนดีป่ะ ปาหลอกจริงๆคือพี่ไม่ต้องจ้างลูกจ้างไงเห็นไหมบางทีพี่พี่เดียก็เป็นคนกวาดพื้นพี่ก็ยกโต๊ะกับพี่เอิร์ธพี่แม็กอย่างเงี้ยคือล้างห้องน้ำด้วยคือพี่ไม่ต้องจ้างลูกจ้างไงกูเลยไม่ต้องการเงินเยอะขนาดนั้นกูต้องการแค่กูมีข้าวกินกับมีค่าเช่า นะงั้นก็เลยปรับราคาอย่างนี้ได้ไม่แน่นะอีกสิบปีราคาเราอาจจะแบบคอละห้าหมื่นนะครับ ก็แบบลูกน้องเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออแต่ตอนนี้ทำเองทุกอย่างไงเออนอนวันละสามชั่วโมงนะครับคือเล่น อาร์ โอ วี ทั้งคืนนะครับไม่ได้ทำงานแล้วครับอ่ะมาผ่านนะข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะสามสิบโอเคป่ะอ่ะบอกเลยก็ได้ข้อนี้ PAT สามใครอยากเป็นวิศวะเนี่ยคือโจทย์ PAT สามครับข้อนี้คำถามมันไม่ยากหรอกครับมันกวนตีนตรงคำพูดภาษาไทยอ่ะมาต่อนะครับข้อที่สองครับอ่ะข้อนี้มีเด็กหลายคนทำเสร็จปุ๊บหา choice ไม่เจอนะเขาบอกว่าเครื่องทำน้ำแข็งนะครับดึงความร้อนจากน้ำด้วยอัตราสามกิโลวัตต์เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกิโลวัตต์นี่ใช่ความร้อนปะเนี่ย ไม่ใช่วัตต์นี่คือหน่วยของอะไรครับ หน่วยของไม่ใช่พลังงานดิพลังงานเป็นจูลกำอะไร กำกำยานะกำกำกำยาที่ไล่ยุงไหมวะกำลังใช่ไหมอ่าหน่วยของกำลังคราวนี้เขาให้เป็นกำลังมาครับเขาบอกว่าเริ่มต้นน้ำอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสนะครับทำไมจอห้องนี้มันชอบดับวะ อ๋อเป็นเรื่องธรรมดาเหรอห้องเนี้ย อ๋อทำไมห้องกูไม่เคยดับเลยห้องนี้ดับ เฮ้ย
พี่แต่ถ้าจอมันดับอย่างเงี้ยพอไปอยู่ในเทปอะมันก็จะดับ
อ๋อเหรอ อ๋องั้นถ้าเกิดจอดับบอกน้องตะโกนพี่นะว่าจอดับพี่ได้ไม่พูดอะไรเพิ่มเติม จริงเหรอ อ่ะจริงเหรอ
มันบางทีอ่านแล้วมันก็มีเสียงแต่ว่าแค่ภาพรูปไม่มี
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค